ค่ะ ในบทที่สองนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของเทคนิคการถ่ายภาพสินค้าด้วยมือถือ รวมไปถึงเทคนิคการตกแต่งรูปภาพเพื่อใช้ในงานนำเสนอสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ แล้วก็การตัดต่อวิดีโอยังไงให้น่าดึงดูดใจ สามารถที่จะ present สินค้าของเราให้ลูกค้าที่เข้ามาเห็นเนี่ยเขาสนใจเลือกซื้อสินค้าของเรา รวมถึงว่าถ้าเรานำวิดีโอขึ้นไปในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะคะ ความเหมาะสมของวิดีโอจะเป็นยังไงเนาะ วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคให้นะคะ ในส่วนเทคนิคแรกก็คือเทคนิคการถ่ายภาพสินค้าด้วยมือถืออ่ามีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถถ่ายภาพสินค้าให้ออกมาดูดีได้เช่นกันนะคะอ่าเทคนิคแรกก็คือในเรื่องของทิศทางของแสง ทิศทางของแสงในการถ่ายภาพนะคะ แสงที่ดีที่สุดก็คือแสงจากธรรมชาติเนาะ เลือกมุมดีๆก็สามารถที่จะทำให้รูปสินค้าของเราที่เราถ่ายออกมาแล้วอะค่ะ ดูดีใช่ไหมคะ แต่ว่าควรเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมในการถ่ายรูป เช่น ถ้าเกิดว่าในช่วงเที่ยง เที่ยงมากๆเนาะ คือในช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงนี้ค่ะ จะเป็นช่วงที่แสงจ้า แล้วก็แสงแสงแดดจะจ้าใช่ไหมคะ เวลาที่เราถ่ายภาพสินค้า ถ้าเกิดว่าเราอาศัยแสงจากธรรมชาติ มันก็อาจจะทำให้แสงตัวนี้ค่ะ มันจ้าหรือว่ามันสว่างมากเกินไปนะ ทำให้ภาพสินค้าของเราไม่โดดเด่นนะคะ ช่วงเวลาที่แนะนำ ที่ลองใช้แล้วได้ได้ได้ผลก็คือช่วงเวลาที่แสงจะออกนวลๆคือช่วง เจ็ดโมงถึง เก้าโมงเช้า หรือไม่ก็ช่วงเวลาบ่ายแก่ๆไปหาเย็นนะคะ ช่วงนี้จะทำให้แสงนวลแล้วก็รูปสินค้าออกมาจะสวยนะคะ ไม่จ้าจนเกินไปเนาะ เทคนิคข้อที่สองก็คือการเลือกพื้นหลังนะคะ ในการเลือกพื้นหลังสินค้าเวลาที่เราถ่ายนะคะ ถ้าพื้นหลังเป็นสีขาวจะทำให้ผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าของเราค่ะ มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นเนาะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในการใช้กระดาษสีหรือว่า วอลเปเปอร์ ซึ่งปัจจุบันนะคะจะมีพื้นหลังหรือว่า prop ในการตกแต่งพื้นหลังถ่ายภาพสินค้านะคะ จะมีขายสำเร็จรูปเนาะ ถ้าเรานำ prop ต่างๆที่เกี่ยวกับสินค้าของเราอะค่ะ มาเข้าฉากด้วยกับสินค้าของเรามันก็จะทำให้สินค้าของเรามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะ เทคนิคอันที่สามก็คือภาพแสดงการใช้งานหมายความว่ายังไง ภาพแสดงการใช้งานสมมุติว่าเราขายสินค้าที่เป็นอของใช้ที่สวมใส่เช่นเสื้อผ้าใช่ไหมคะ เสื้อผ้าถ้าเราขายเสียเสื้อผ้าตัวเนี้ยเราก็จะสวมใส่ให้กับลูกค้าดู หรือขายกระเป๋าอ่าขายกระเป๋าปุ๊บเราก็ต้องถือให้ลูกค้าดู หรือถ้าเป็นเป้เราก็ต้องสะพายให้ลูกค้าดูใช่ไหมคะ เพื่อที่ว่า ลูกค้าจะได้เทียบสเกลของสินค้าว่า ถ้าเรานำไปใช้จริงแล้วสินค้าจะอยู่ที่ประมาณไหนของของตัวเรานะคะ จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นเนาะ ในส่วนของเทคนิคข้อที่สี่ก็คือการเลือกมุมแล้วก็ระยะที่หลากหลาย ในการถ่ายรูปสินค้าให้เห็นรายละเอียดชัดเจนนะคะ เห็นรายละเอียดชัดเจนของสินค้าจะทำให้ลูกค้านะคะ ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น เพราะถ้าเห็นรายละเอียดมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้ลูกค้ารู้และก็เข้าใจสินค้าของเรามากเท่านั้น เช่น ออย่างโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ ถ้าเราขายโทรศัพท์มือถือ เราควรที่จะถ่ายรูปด้านหน้าด้วย แล้วก็ด้านหลังด้วย นำมาเปรียบเทียบกันให้ลูกค้าเห็นระหว่างหน้าหลังเป็นยังไงนะ ให้เห็นรายละเอียดเลยเนาะ และก็ในส่วนของเทคนิคข้อที่ห้าคือการใช้แอปพลิเคชันแต่งภาพนะคะ ในส่วนของการใช้แอปพลิเคชันตรงนี้ค่ะ คือเราสามารถใช้ฟิลเตอร์ที่อยู่กับแอปพลิเคชันการถ่ายภาพของเรานะคะ มาใช้ในกรณีที่เราไปถ่ายรูปอาจจะได้แสงที่ มืดเกินไปนะคะ เราสามารถใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้ค่ะ เพิ่มแสงหรือว่าเพิ่มความสวยงาม เพิ่มความความนวลให้กับรูปสินค้าของเราได้ แต่ว่าอย่าเพิ่มเยอะจนเกินไป จนขนาดที่ว่าสินค้าเป็นแบบนี้มาใส่ฟิลเตอร์จนไปไปคนละทางเลยนะคะ ก็คือประมาณว่าสินค้าไม่ตรงปกเนาะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วในการใช้ตัวฟิลเตอร์ในอ่าฟิลฟิลเตอร์ในแอปพลิเคชันตรงนี้ก็ควรที่จะระมัดระวังด้วยใช้แต่พอดีเพื่อเสริมสินค้าของเราให้ดูดีขึ้นนะคะ